หนูชื่อเด็กหญิงธัญญาราช อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสอง
ของของหลานนะครับก็เป็นเพลงก้าวไปในหนทางพอเพียงนะครับที่เราเลือกเพลงนี้เพราะว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรง ทำโครงการ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนี้มาเพื่อให้ เยาวชนได้อยู่ดีกินดี และ อยู่อย่างพอเพียงครับ
เราจะมาท่องค่านิยมสิบสองประการเป็นทำนองสนอค่ะ หนึ่งรักชาติ
ศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สามกตัญญู พ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งไฟ เล่าเรียนเพียรวิชา ห้า รักษา วัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตย ของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ สิบสองใส คิดอะไร ให้ส่วนรวม
อ้าวเมแล้ว เพลงก้าวไปในหนทางพอเพียงเนี่ย มันอยู่ในข้อที่เท่าไหร่เนี่ย
อยู่ในข้อที่สิบ
ของอะไรอะ
ของ ค่านิยมสิบสองประการนี้กระทรวงศึกษาธิการได้สนองต่อเด็กๆและเยาวชนเพื่อให้เกิดความรู้ค่ะ
อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเราจะ มาแสดง มีให้ และได้รับชม ฟังได้เลยนะครับ
บทเพลง เรื่องก้าวไปในหนทางค่ะ หนึ่งเด็กหญิงกมลทิพย์สันติวงศ์ค่ะ สองเด็กหญิงชัตยาพิลึกค่ะ สามเด็กหญิงสุภัสสาชัยยะ สี่เด็กหญิงปริษาพิมพรม ห้าเด็กหญิงกิตกนกบัวผิว ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อาจมีแค่พอเพียงเรียบเรียงร้อยดวงใจ ให้ชีวิตไทยไทย ดูงดงาม ผ่านมาถึงวันใหม่เปลี่ยนแปลงแย่งกันไป แข่งขันเพื่อฝันไป เดินคนละทาง อยู่ด้วยรักและผูกพัน เปี่ยมสีสันสดใส ชีวิตไทย มืดมนไม่ลืมตา ผ่านมาก็ให้อภัยโกรธเคืองร้างเลือนไป ลืมทุกอย่าง
จบไป